สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทนะคะ ที่จะนำมาช่วยในการหาลิมิตของลำดับอนันต์ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถหาลิมิตของลำดับอนันต์ โดยใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ เมื่อในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ลองหาลิมิตของลำดับ เอ เอ็น มาแล้ว ตอนนั้นเราทำกันยังไงคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาทบทวนกันใหม่นะคะ ตอนนั้นเราจะมีลำดับ เอ เอ็น ใช่ไหมคะ ซึ่งครูเนี่ยก็ได้กำหนดมาให้แล้วนะคะ ว่าลำดับ เอ เอ็น ของเราเนี่ย โดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับนี้นะคะ คือ หนึ่ง ส่วน n ยกกำลังสองนะคะ ถ้าเรามีพจน์ทั่วไปของลำดับ เราสามารถที่จะหาพจน์ต่างๆของลำดับได้ใช่ไหมคะอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาหาพจน์ต่างๆของลำดับพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าครูจะหาพจน์ที่หนึ่ง หรือว่า เอ หนึ่ง ของลำดับนี้นะคะ ครูจะหาได้ยังไงคะ ครูแทน n เท่ากับหนึ่ง ลงไปในพจน์ทั่วไปของลำดับใช่ไหมคะ เราจะได้ เอ หนึ่ง ซึ่งจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งหรือหนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าจะหาพจน์ที่สอง เราก็แทน n เท่ากับสอง ลงไปในพจน์ทั่วไปของลำดับนะคะ เราก็จะได้ เอ สอง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ อ่ะ ถ้าจะหาพจน์ที่สาม เราแทน n เท่ากับสาม ลงไปในลำดับนะคะ เราก็จะได้ เอ สาม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนเก้านะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้พจน์ที่สี่ของลำดับคือเศษหนึ่งส่วนสิบหกนะคะ พจน์ที่ห้าของลำดับคือเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้านะคะ พจน์ที่หกของลำดับคือเศษหนึ่งส่วนสามสิบหกนะคะ พจน์ที่เจ็ดของลำดับคือเศษหนึ่งส่วนสี่สิบเก้านะคะ พจน์ที่แปดของลำดับคือเศษหนึ่งส่วนหกสิบสี่นะคะ อย่าลืมนะคะว่าลำดับที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เป็นลำดับอนันต์นะคะ ดังนั้นครูก็จะละพจน์ถัดไปโดยการใช้เครื่องหมายจุดสามจุดแบบนี้นะคะ จากข้อมูลในตารางนะคะ ครูก็จะเอาข้อมูลนะคะ มาเขียนกราฟของลำดับ เอ เอ็น นะคะ โดยที่กราฟของลำดับ เอ เอ็น นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะ จากตรงนี้นะคะ ในการพิจารณาลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นะคะ เราก็จะพิจารณาแนวโน้มของกราฟนะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ไม่มีที่โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นยังไงคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นนะคะ ค่าของพจน์ที่ n ของเราเนี่ยจะค่อยๆลดลงใช่ไหมคะ ค่อยๆลดลงเข้าใกล้ศูนย์ จากตรงนี้นะคะเราก็จะได้ว่าลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นะคะ ซึ่งเขียนแทนด้วยตัวนี้นะคะ เอ เอ็น ของเราในที่นี้ก็คือเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังสองนะคะ เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับศูนย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะในการพิจารณาลิมิตของลำดับเนี่ยเราจะใช้การพิจารณาจากกราฟของลำดับนะคะ ซึ่งนักคณิตศาสตร์เองเนี่ยก็ได้ใช้วิธีการเช่นนี้เช่นกันนะคะ ในการรวบรวมลิมิตของลำดับแบบต่างๆนะคะ จากนั้นก็ได้ทำเป็นทฤษฎีบท ซึ่งทฤษฎีบทเนี่ยได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว สามารถที่จะนำไปใช้ในการหาค่าลิมิตของลำดับได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ครูก็จะมีทฤษฎีบทต่างๆ ที่จะมาแนะนำให้นักเรียน เพื่อที่จะนำไปใช้ในการหาลิมิตของลำดับค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูทฤษฎีบทแรกกันเลยนะคะ ทฤษฎีบทหนึ่งนะคะ ให้ r เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกนะคะ จากตรงนี้นะคะ ให้ r เป็นจำนวนจริงบวกนะคะ เราจะได้ว่าลิมิตของลำดับนะคะ โดยที่พจน์ทั่วไปเนี่ยของลำดับก็คืออยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลัง r นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จะเท่ากับศูนย์ นะคะ และนะคะ ในกรณีที่ลำดับของเราเนี่ยอยู่ในรูปของ n ยกกำลัง r แบบนี้นะคะ ลิมิตของลำดับ ที่อยู่ในรูปของ n ยกกำลัง r นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดตรงนี้นะคะ จะไม่มีค่านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทฤษฎีบทที่หนึ่งนะคะ ไปใช้ในการหาลิมิตของลำดับนะคะ โดยที่นะคะครูอยากจะย้ำนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเงื่อนไขของทฤษฎีบทหนึ่งของเรานะคะ r ของเราเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนจริงบวกนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะเราจะหาลิมิตของลำดับ an นะคะ โดยที่พจน์ทั่วไปเนี่ยก็คือเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังสองนะคะ จากตรงนี้เนี่ยลำดับนี้หน้าตาคุ้นๆไหมคะ คุ้นๆเนาะ ก็คือลำดับที่เราวาดกราฟไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะอ่ะถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบทเมื่อสักครู่นะคะ ในการหาลิมิตของลำดับเนี่ย เราก็จะต้องพิจารณาก่อนนะคะว่า จากลำดับ an นะคะ เมื่อ an ของเรานะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังสองนะคะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าครูจะใช้ทฤษฎีบทเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ต้องพิจารณาค่า r นะคะ ว่า r ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราได้ค่า r เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ ก็คือเลขชี้กำลังของ n นั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสองใช่ไหมคะ ซึ่ง เป็นจำนวนจริงบวกนะคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะใช้ทฤษฎีบทหนึ่งได้ในการหาลิมิตของลำดับนี้ใช่ไหมคะ โดยทฤษฎีบทหนึ่งนะคะ นะคะ เราจะได้ว่า ลิมิตของลำดับนี้นะคะ ก็คือลิมิตของเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังสองนะคะ เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ทฤษฎีบทที่หนึ่งบอกไว้ว่าไงคะ เท่ากับ ศูนย์นะคะ จากตรงนี้เนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าลิมิตของลำดับนี้มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับตอนที่เราพิจารณาลิมิตโดยการใช้กราฟใช่ไหมคะ สอดคล้องกันเนาะนะคะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาลิมิตของลำดับ บี เอ็น นะคะ โดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับ บี เอ็น คือนี้คือเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังลบเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ จากตรงนี้เนี่ยครูอยากให้นักเรียนสังเกตกันก่อนนะคะว่า ลำดับ บี เอ็น ของเรานะคะ ถ้าเราใช้วิธีการหาลิมิตของลำดับแบบตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ต้องดูว่าเลขชี้กำลังของเรานะคะ เนี่ยเลขชี้กำลังของ n นะคะ เป็นจำนวนจริงบวกหรือไม่นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเลขชี้กำลังของเราเนี่ยไม่ได้เป็นจำนวนจริงบวกนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่าลำดับ บี เอ็น ของเรานะคะ ซึ่งในขณะนี้คือเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังลบเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เราสามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังนะคะ จัดรูปของ บี เอ็น ได้ใหม่นะคะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย n ยกกำลังเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ จากตรงนี้นะคะ จะเห็นว่า เลขชี้กำลังของเราเป็นยังไงคะ เป็นจำนวนจริงบวกแล้วนะคะ เราสามารถที่จะใช้ทฤษฎีบทหนึ่งมาช่วยในการหาลิมิตของลำดับ บี เอ็น นี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อ่ะ จากนะคะลำดับ บี เอ็น นะคะ นะคะ เมื่อ พจน์ทั่วไปของลำดับ บี เอ็น คือ เศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังลบเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ซึ่งเราสามารถเขียนได้ใหม่โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังได้เป็น n ยกกำลังเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า r นะคะ จะเท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็น จำนวนจริงบวก นะคะ เมื่อเป็นจำนวนจริงบวก เมื่อ r เราเป็นจำนวนจริงบวก นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้ทฤษฎีบทหนึ่งได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ โดยทฤษฎีบทหนึ่ง นะคะ เราจะได้ว่า ลิมิตของลำดับ บี เอ็น นี้นะคะ ซึ่ง พจน์ทั่วไปก็คือ n ยกกำลังเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ตรงนี้เป็นยังไงคะ ทฤษฎีบทหนึ่งบอกว่าไงเอ่ย ตรงนี้จะบอกลิมิตของลำดับนี้ไม่มีค่านะคะ จากตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ครูใช้ทฤษฎีบทหนึ่งแต่ครูยังมีทฤษฎีบทอื่นๆมาอีกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับทฤษฎีบทสองนะคะเราจะให้ r ของเรานะคะเป็นจำนวนจริงนะคะแตกต่างจากเมื่อกี้นะคะทฤษฎีบทหนึ่งบอกว่าให้ r เป็นจำนวนจริงบวกแต่ทฤษฎีบทสองนะคะเราจะให้ r เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะคะจะได้ว่า นะคะ ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่าหนึ่งแล้วนะคะลิมิตของลำดับที่มีพจน์ทั่วไปคือ r ยกกำลัง n นะคะเมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะจะเท่ากับศูนย์ นะคะแต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r มากกว่าหนึ่ง แล้วลิมิตของลำดับที่มีพจน์ทั่วไปคือ r ยกกำลัง n นี้นะคะเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะจะไม่มีค่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างการใช้ทฤษฎีบทนี้กันค่ะ ค่ะเราจะมาหาลิมิตของลำดับ an นะคะเมื่อ พจน์ทั่วไปของลำดับ an นี้นะคะก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง n นะคะอ่ะ จากตรงนี้นะคะ จาก ลำดับ an นะคะเมื่อ an ของเราในที่นี้นะคะจะมีพจน์ทั่วไปคือลบเศษหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ ตอนนี้เนี่ยครูจะ ใช้ทฤษฎีบทสองนะคะครูก็จะต้องพิจารณานะคะว่า พจน์ทั่วไปของลำดับของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ในรูปของ r ยกกำลัง n นะคะเราก็จะเห็นว่า r ของเราเนี่ยเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ ซึ่งค่าสมบูรณ์ของ r จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบเศษหนึ่งส่วนสอง ซึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราเปรียบเทียบค่าสมบูรณ์ของ r กับหนึ่งนะคะจะเห็นว่าเป็นยังไงคะมากกว่าหรือน้อยกว่าเอ่ย น้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะโดยทฤษฎีบทสองนะคะเราจะได้ว่า ลิมิตของลำดับ an นะคะซึ่งในที่นี้เนี่ย an ของเราคือลบเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง n นะคะเมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับศูนย์นะคะ ต่อไปเรามาหาลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นะคะ โดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับ เอ เอ็น นี้นะคะ คือลบเศษห้าส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะอ่ะจากตรงนี้นะคะ จากลำดับ เอ เอ็น นะคะ เมื่อพจน์ทั่วไปของลำดับ เอ เอ็น นะคะ คือลบเศษห้าส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบทสองนะคะ ตรงนี้ก็คือ r ยกกำลัง n ใช่ไหม เราจะเห็นว่า r ของเราเป็นยังไงคะ r ของเราในที่นี้นะคะ จะเท่ากับลบเศษห้าส่วนสี่ ซึ่งเป็นจำนวนจริงใช่ไหมคะ แล้วค่าสัมบูรณ์ของ r นะคะ ก็จะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบเศษห้าส่วนสี่นะคะ ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเศษห้าส่วนสี่ จากตรงนี้นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับหนึ่งแล้วเราจะเห็นว่าเป็นไงคะ เศษห้าส่วนสี่ของเราเนี่ยจะมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นนะคะ โดยทฤษฎีบทสองนะคะ จะได้ว่านะคะ ลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นะคะ ซึ่งพจน์ทั่วไปของลำดับ เอ เอ็น นี้คือลบเศษห้าส่วนสี่นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง n เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ทฤษฎีบทสองไว้บอกไว้ว่ายังไงคะ จะไม่มีค่านะคะ เนื่องจากว่าค่าสมบูรณ์ของ r ของเราเนี่ยมากกว่าหนึ่งนะคะ ครูมีคำถามมาชวนนักเรียนคิดค่ะ จากทฤษฎีบทสองนะคะ ถ้าเกิดว่าครูสงสัยว่าค่าสมบูรณ์ของ r ของครูนะคะ เท่ากับหนึ่งแล้วนะคะ ลิมิตของลำดับที่มีพจน์ทั่วไปคือ r ยกกำลัง n นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย จะเท่ากับเท่าใด อยากรู้จังเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงนักเรียนสามารถที่จะหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะ ในระหว่างที่นักเรียนพิจารณานะคะ ถ้านักเรียนคิดออกแล้วเดี๋ยวกลับมาดูเฉลยกันค่ะ จากคำถามที่ครูถามไปเมื่อสักครู่นะคะว่า ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r เนี่ยเท่ากับหนึ่งแล้ว ลิมิตของลำดับที่มีพจน์ทั่วไปคือ r ยกกำลัง n นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากค่าสมบูรณ์ของ r เนี่ยเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะได้ค่าของ r เนี่ยสองกรณีนะคะ คือกรณีที่ r ของเราเนี่ยเท่ากับหนึ่งนะคะ และกรณีที่สองก็คือกรณีที่ r ของเราเนี่ยเท่ากับลบหนึ่งนะคะ เราลองมาพิจารณากรณีแรกก่อนนะคะ จากกรณีที่ r เท่ากับหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ว่าลำดับที่มีพจน์ทั่วไปของเราคือ r ยกกำลัง n ตอนนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ยกกำลัง n หรือก็คือหนึ่งนะคะ ทุกจำนวนเต็มบวก n ใช่ไหมคะ ถ้าครูเอาลำดับนี้นะคะ มาเขียนแจงพจน์นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้พจน์ที่หนึ่งคือหนึ่งนะคะ พจน์ที่สองก็คือหนึ่งนะคะ พจน์ที่สามก็คือหนึ่ง อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ จากตรงนี้เนี่ยลักษณะลำดับที่มีลักษณะอย่างนี้เราเคยหาลิมิตของลำดับมาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรามีข้อสรุปว่าถ้าลำดับของเราเนี่ยนะคะเป็นค่าคงตัวทุกๆพจน์นะคะ เราจะได้ว่าลิมิตของลำดับนั้นนะคะ จะเท่ากับค่าคงตัวนั้นนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าลิมิตของลำดับนี้นะคะ หรือลิมิตของเอ่อลำดับที่มีพจน์ทั่วไปคือ r ยกกำลัง n นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ r ของเราเนี่ยเท่ากับหนึ่งนะคะสำหรับในกรณีที่สองนะคะ ก็จะพิจารณาจากคล้ายๆกันนะคะ ครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ ครูขอสรุปเลยแล้วกันนะคะว่า ถ้าให้ r นะคะเป็นจำนวนจริงนะคะ เราจะได้ว่าถ้าค่าสมบูรณ์ของ r เนี่ยน้อยกว่าหนึ่ง ลิมิตของลำดับนี้นะคะ ลิมิตของลำดับนี้นะคะ จะเท่ากับศูนย์นะคะ แต่ถ้า r ของเราเนี่ยเท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วเราจะได้ว่าลิมิตของลำดับนี้นะคะ จะเท่ากับหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ r ของเราเนี่ยเท่ากับลบหนึ่งนะคะ เราจะได้ว่าลิมิตของลำดับนี้นะคะ จะไม่มีค่านะคะ และในกรณีที่ค่าสมบูรณ์ของ r เนี่ยมากกว่าหนึ่งนะคะ แล้วลิมิตของลำดับนี้ก็จะไม่มีค่าเช่นกันนะคะ ครูมีคำถามมาชวนนักเรียนคิดอีกแล้วค่ะ ถ้าครูต้องการจะหาลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นะคะ โดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับ เอ เอ็น นี้คือ สี่ลบเศษสามส่วน n ยกกำลังสองนะคะ บวกด้วยเศษห้าส่วน n ยกกำลังสามเนี่ย เนี่ย พจน์ทั่วไปคือ คือหน้าตาแบบนี้ ครูสามารถที่จะใช้ทฤษฎีบทที่เราเรียนมาก่อนหน้าเนี่ย มาหาลิมิตของลำดับนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ยังนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะมีทฤษฎีบทถัดไปค่ะ ที่จะมานำเสนอนักเรียนนะคะ อ่ะ เราลองมาดูทฤษฎีบทถัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นทฤษฎีบทสามนะคะ ครูจะให้ลำดับ เอ เอ็น ลำดับ บี เอ็น และลำดับ ที เอ็น นะคะ เป็นลำดับของจำนวนจริงนะคะ A และ B นะคะ เป็นจำนวนจริง C เนี่ยเป็นค่าคงตัวใดๆ โดยที่ลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยจะเท่ากับ A ลิมิตของลำดับ bn นะคะ โดยที่ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยจะเท่ากับ b นะคะลองมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะคะอ่ะข้อแรกนะคะ ข้อหนึ่ง ถ้าลำดับ tn เนี่ยเท่ากับค่าคงตัวทุกจำนวนเต็มบวก n นะคะ เราจะได้ว่าลิมิตของลำดับ tn นี้นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จะเท่ากับค่าคงตัว c นั่นเองนะคะข้อสองนะคะ ถ้าเรามีลิมิตนะคะ ถ้าต้องการจะหาลิมิตที่มีค่าคงตัวเนี่ยคูณอยู่กับลำดับ an นะคะ เราสามารถหาได้นะคะ โดยการนำค่าคงตัวนั้นคูณกับลิมิตของลำดับ an ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่สามนะคะ ลิมิตของผลบวกของลำดับ an กับ bn ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะหาค่าของลิมิตได้นะคะ โดยการหาลิมิตของลำดับ an นะคะ แล้วมาบวกกับลิมิตของลำดับ bn ได้เลยนะคะอ่ะต่อไปจะเป็นลิมิตของผลต่างของลำดับ an กับลำดับ bn นะคะ เราสามารถที่จะหาได้โดยหาลิมิตของลำดับ an นะคะ จากนั้นลบด้วยนะคะ ลิมิตของลำดับ bn นั่นเองนะคะในกรณีของลิมิตของผลคูณของลำดับ an กับลำดับ bn นะคะ เราก็สามารถหาได้โดยหาลิมิตของลำดับ an นะคะ จากนั้นก็มาคูณด้วยลิมิตของลำดับ bn นะคะอ่ะทีนี้ในกรณีของลิมิตของผลหารระหว่างลำดับ an กับลำดับ bn อย่างนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่นักเรียนต้องระวังนะคะ ก็คือลำดับ bn ของเรานะคะ ต้องไม่เท่ากับศูนย์สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n นะคะ นอกจากนี้นะคะ ลิมิตของลำดับ bn นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยตัวที่ครูกำลังวงไว้ตอนนี้ต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วยนะคะ เราจึงจะสามารถหาลิมิตของผลหารตัวนี้โดยใช้ลิมิตของลำดับ an นะคะ หารด้วยลิมิตของลำดับ bn ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการนำทฤษฎีบทสามเนี่ยไปใช้ในการหาลิมิตของลำดับกันค่ะถ้าเราจะมาหาลิมิตของลำดับ an นะคะ โดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับ an นี้คือเศษห้าส่วน n นะคะอ่ะเราลองมาดูวิธีทำกันนะคะ จากนะคะลำดับ an นะคะ เมื่อพจน์ทั่วไปของลำดับ an นี้นะคะ คือเศษห้าส่วนด้วย n นะคะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าครูจะเขียนพจน์ทั่วไปตัวนี้ให้อยู่ในรูปของผลคูณระหว่างห้านะคะ คูณกับเศษหนึ่งส่วน n ครูเขียนได้เนาะใช่ไหมคะ ครูเขียนได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ได้นะคะ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ ลิมิตของลำดับ an นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ก็จะเท่ากับลิมิตของ ห้า นะคะ คูณด้วยเศษหนึ่งส่วน n แบบนี้นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าครูจะใช้จะใช้ทฤษฎีบทสามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ครูจะต้องระวังก็คือตัวเนี้ยลิมิตของเศษหนึ่งส่วน n ตัวเนี้ยนะคะ จะต้องมีค่าใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปในในส่วนที่เราเรียนไปตอนแรกๆนะคะ เราสามารถบอกได้ว่าลิมิตของเศษหนึ่งส่วน n ตัวนี้นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย มีค่าไหมคะ มีนะคะ แล้วก็มีค่าเท่ากับศูนย์ด้วย อันนี้เราหาได้โดยใช้ทฤษฎีบทหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ ลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นะคะ เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดตัวนี้ ก็จะเท่ากับลิมิตของ อ่ะ อันนี้ครูขอเขียนย้อนมาเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบทสามข้อที่สอง เราใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เรารู้ว่าลิมิตของเศษหนึ่งส่วน n ของเราเนี่ยมีค่านะคะ เราก็จะเขียนออกมาได้เป็นห้านะคะ ซึ่งเป็นค่าคงตัวนะคะ คูณกับลิมิตของเศษหนึ่งส่วน n นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด ตรงนี้เราทำได้นะคะ ตรงนี้นะคะ โดยทฤษฎีบทสามค่ะ ข้อสองนะคะ จากตรงนี้นะคะทำให้เราสามารถหาลิมิตของลำดับ เอ เอ็น ได้นะคะ ซึ่งเท่ากับ ห้า คูณกับ ศูนย์ นะคะ ซึ่งเท่ากับ ศูนย์ นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นี้นะคะ เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ทฤษฎีบทที่จะนำมาใช้ในการหาลิมิตของลำดับเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทฤษฎีบทแรกที่เราเรียนรู้ไปในวันนี้นะคะ ก็คือทฤษฎีบทที่อยู่ในรูปพจน์ทั่วไปของเราเนี่ยอยู่ในรูปของ n ยกกำลัง r นะคะ โดยที่ลิมิตของเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลัง r นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดตัวนี้นะคะ จะเท่ากับศูนย์ และลิมิตของพจน์ลำดับที่มีพจน์ทั่วไปคือ n ยกกำลัง r ตัวนี้นะคะ เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดตัวนี้จะไม่มีค่านะคะ นักเรียนต้องระวังด้วยนะคะว่าเราจะใช้ทฤษฎีบทหนึ่งได้เนี่ย r ของเราเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนจริงบวกนะคะ และเราก็ได้เรียนรู้ทฤษฎีบทสองนะคะ โดยที่ทฤษฎีบทสองเนี่ยจะกล่าวไว้สำหรับ r เนี่ยที่เป็นจำนวนจริงนะคะ โดยเราจะมาพิจารณาค่าสัมบูรณ์ของ r ของเรานะ ว่าถ้าค่าสัมบูรณ์ของ r เนี่ยน้อยกว่าหนึ่งนะคะ เราจะได้ว่าลิมิตของลำดับที่มีพจน์ทั่วไปคือ r ยกกำลัง n เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดตัวนี้นะคะ จะเท่ากับศูนย์ แต่ในกรณีที่ค่าสัมบูรณ์ของ r ของเราเนี่ยมากกว่าหนึ่งนะคะ เราจะได้ว่าลิมิตของลำดับที่มีพจน์ทั่วไปคือ r ยกกำลัง n เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดตัวนี้จะไม่มีค่านะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ทฤษฎีบทที่สำคัญอีกทฤษฎีบทหนึ่งก็คือทฤษฎีบทสามนะคะ ที่ช่วยให้เราสามารถที่จะหาลิมิตของลำดับที่มีรูปแบบหลากหลายมากขึ้นนะคะ จากตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบทสาม สิ่งหนึ่งที่นักเรียนต้องไม่ลืมนะคะ ก็คือเราจะต้องมั่นใจว่าลิมิตของลำดับ เอ เอ็น และลิมิตของลำดับ บี เอ็น เนี่ยจะต้องมีค่าก่อนนะคะ เราถึงจะใช้ทฤษฎีบทสามเข้าไปช่วยในการหาลิมิตของลำดับได้นะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ทฤษฎีบท สาม ทฤษฎีบทนะคะสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยครูยังมีทฤษฎีบทอื่นๆนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ